สวัสดีครับพวกเกม TYPOMAN นะฮะซึ่งผมเองก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเหมือนกัน รู้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการแก้ puzzle แก้ปริศนาในแต่ละจุดนะฮะ ว่าแล้วก็มาลองเล่นกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา มีรถบรรทุก ถอยหลังมาทิ้งอะไรบางอย่าง เป็นกองเลยทีเดียว prologue หมายถึงการเกริ่นนำ แล้วยังไง กลิ้งกันไปอย่างนี้เลย <laughs> โอเคงั้นไปเรื่อยนะ เราก็จะไหลไปเรื่อยๆ อันไหนมีจรวด จรวดพับเหรอ drop ต้องหล่นลงไปทางนี้เหรอ อ่ะ อ๋อ โอเคฮะ มันต้องใช้ภาษา อะไรวะเนี่ย plank ประมาณว่าแผ่นกระดานก็ได้ หรือจะพาดผ่านก็ได้นะ นี่อะไรอะ evolve นะฮะ ประมาณว่า เป็นการพัฒนา ค่อยๆพัฒนาไป จากตอนแรกมีแต่หัว ตอนนี้มีตัวด้วยแล้ว ไปกระดึบกระดึบไป แพลตฟอร์ม อืม ยกขึ้นยกลง แล้วยังไง ต้องรอจังหวะ ไปให้ดี กระดึบกระดึบไปอย่างนี้นี่แหละ <laughs> อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ hurry แปลว่าเร็ว เร็วจริงป่ะ อ้าว ได้ขา โอเค อย่างนี้เร็วได้แล้ว มีขาสับได้อย่างนี้ เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรอ มันเลื่อนลงมาก่อน อ่า ไปครับ กระโดดดึกดึก ดึงดึงยองยอง ไป ไม่มีอะไรนะกิ่งไม้ อุ้ย โอ้โห ตกมาสูงขนาดนี้ไม่ตาย เซฟ อะไรอะ ได้แขนขวามาครับ เฮีย เริ่มค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือเป็นจุด save เลยเหรอ มีเอ่อเหมือนโคดเหรอ เก็บ ช่างโชคร้ายที่ดินแดนนี้ต้องการวีรบุรุษ สภาพเราตอนนี้ อย่าว่าแต่วีรบุรุษเลย ไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ก่อนดีกว่า Tutorial Place มันเหมือนการสอนเล่น กด อาร์ สอง ยังไงกดแล้วไง อ่ะ อ๋อ ดึงได้ กด อาร์ สอง โอ้ โยนได้ โอเค เฟี้ยว ไม่ถึง โอเค ผมว่าผมพอรู้แล้ว ต้องเอาไอ้นี่ไปโยนตรงนู้น โยน อึ๊บ โอเค แล้วเราก็ปีนตัว R ขึ้นไป ใช้อีกอันได้ไหมอะ ไม่ได้ฮะ ได้แค่อันเดียว โอเค งั้นไป โดด เฮ้ย อะไรอะ นี่คืออะไร สวิตช์คันโยก เกต ประตู ดึงได้ หรือทำอะไร ไหนลองโยก อ่ะ โยกได้ประตูเปิด แจ่มแมว อ่าละพร้อม ไป ฮึบ ดีๆ เอ้ยเฮ้ย เกือบล่วง โดดสวยได้เพราะล่วงไปแล้วฮะหนึ่งที <laughs> โอเค เฮ้ย แขน ไม่ถึงว่ะ อุ้ย ตัวอะไรอะ เหมือนแมงป่อง ยังไงอ๋อ มาหลอยแขนเราแล้วก็วิ่งหนีไป ไอ้สุดนี้มึงเอาไปทำไมวะ มึงเอาไปก็ใช้ไม่ได้อะ นิสัย โอเค งั้น ลงเลยเหรอ ไอ้เฮ้ย สูงอะน่ะ move อ่า ให้ดัน อ๋อ โอเค ต้องดันเอามาใส่ให้เป็นคำว่า on สินะ อือเข้าไป อ่า on แล้ว โอ้ย โดดไม่ทัน โอ้ยเหี้ยเกือบโดนหนีบ ชิบหายแล้ว ทำไงเนี่ย เอ่อ มันไม่ลงมาแน่ งั้นดึงออก อ่า ดึงออกมันลงมา ทีนี้พอดันปุ๊บ รีบโดด ไอ้เหี้ยไม่ทัน ขออีกที <laughs> กูช้าไป อ่า เอาละ เอาละ ไป เฮ้ย ไอ้เชย ไม่พลาด มี question mark คืออะไร คำถาม เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ อันนี้ขึ้นได้ แต่เหมือนขึ้นแล้วไปยาวอ่ะ เดี๋ยวไปดูไอ้ตรงนี้ก่อน นี่แหละฮะ ตัวจริงของผม <laughs> โคตรโลเล เฮ้ย อ่า แล้วไงปีนขึ้นได้วะ ฮึบ ขออีกที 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 ฮึบ อ่า ได้ มีบันได อ่า มีโคด อะไรอะ ความโกลาหลและความโลภทำให้ชายคนหนึ่งกลายเป็นฮีโร่ได้ แต่ผมจะเป็นฮีโร่ได้ยังไงในเมื่อผมไม่มีความหวังเลย ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่รู้อะไรเลยก็ตาม เยเคตกมาอย่างสูง ถ้าว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเราตกที่สูงแต่ข้างล่างไม่มีเหวไม่มีหนามนี่มันก็ไม่ไม่ตายนะ เพราะนี่ตกมาโคตรสูงยังไม่เป็นไรเลย โอเค ขึ้นแพลตฟอร์มมาอีกครั้ง ฝั่งซ้ายไม่มีอะไรแล้ว เราจะไปทางขวา เพราะคิดว่ามันน่าจะมีประเด็น ขึ้นมาได้แล้ว trust เชื่อใจ แต่ทางเดินแม่งไม่น่าเชื่อใจเลย <laughs> มีอะไรปะวะ วิ่ง เอาแล้ว นี่ไงเป็นลางสังหรณ์ ไอ้เสิร์ชบอกให้เชื่อใจ แป๊บเดียวเท่านั้นบอกให้วิ่งเลย อันนี้มันเหมือนคำว่าดูมว่าความตาย โอ้ยไปแล้วครับ สับตีแตกแล้วครับมันบอกให้วิ่งโอ เออ เออมันมีโคดว่ะ ถ้าผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเก็บโคดก่อน นั่นไง โอ้โหแล้วทำไงอะ หายนะกำลังไล่ตามสงครามกำลังเรียกหาสิ่งเดียวที่ผมมีก็คือคำพูดเท่านั้น ว่าแต่คำพูดจะช่วยให้รอดจากไอตัวเชี่ยนี่ยังไงเนี่ยไอดูมเนี่ย แล้วยังไงอะ โอ้ย แม่งเอาเราแน่วะ อ่ะออนแล้วประตูเปิด เปิดแล้วไง โอเคจังหวะเนียนๆปีนขึ้นแม่งเลยไม่ได้ ตายหาอยู่ดี มาครับเริ่มกันไป วิ่งกันไป เอาออนไปใส่เลย ไม่สนใจมึงแล้วไปเร็วไปเร็วรีบดันรีบขึ้น เฮ้ยรอบนี้รอด เชื่อว่ารอด รอดแล้ว พ้นมาแล้วโอ้ยทางเดิน เฮ้ยเขาสูงล้ำค้ำฟ้าตั้งงานน่า มาได้อย่างไม่มีปัญหา Craft a new word สร้างคำใหม่ ประตูมันถูกกั้นอะ สร้างคำใหม่เหรอ New word อ๋อมี tutorial สร้างคำใหม่ๆเพื่อ อ่าปลดล็อกประตู ตรงนี้ เอาตัวอักษรที่ไม่ได้ใช้เลื่อนไว้ข้างล่าง เมื่อโอเคแล้วให้กด O โอเคคำพื้นๆดาว เลื่อนลง เพื่อที่เราจะได้ขึ้นไป โอเคนะ เอ่อต้องเลื่อนไปว่ะ อืมไม่งั้นมันโดดไม่ถึง อ่าเข้าประตูได้แล้วครับ จะมีความบันเทิงอะไรรอเราอยู่บ้างวะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวว่ากัน ฮึบ บทเพลง Grab ใช่ไหมอ่า Grab แปลว่าจับ ยึด รวบ อึบ อีกนิดเดียว ฮึด อ่า โยกเป็นทาซานเลยกู ยู เอ็น อาร์ คืออะไร อ๋อผมว่าต้องเอาตัวทีมารวมกันใช่ไหม เพื่อให้ได้คำว่า turn อืม อันนี้พอเดาออกฮะไม่ยากเท่าไหร่ แต่สารภาพเลยว่า ไอ้ new word คำแรกนี่ผมคำอยู่โคตรนานอะเออทีไป อึ๊บ เอาละทีนี้ ก็เอามาผสมกัน สร้างคำ เป็นคำว่า turn อย่างนี้แหละถูกต้อง ไป ปีน อ่าลงแล้วขึ้นต่อ Puzzle นี่บทยากก็ยากเลยนะ แต่ว่าขอนับถือคนเขียนเกมจริงฮะ มันสรรหาเอาคำมาทำเป็นปริศนาเป็น puzzle แบบนี้ได้นี่แบบ แม่งต้องผ่านการคิดอย่างหนักอะเอ้า กิ่งไม้หัก ขวาไปได้ เหมือนไปแล้วยาว อย่างขึ้นไปดูซ้ายก่อนเผื่อจะมีโขด ไหนดูซิ ฮึบ อะไรอะ เธอสอนให้ฉันมุ่งหาความจริง ไม่ใช่คำโกหก ความยุติธรรมเหนือความอยุติธรรม ให้หาความชอบธรรมมากกว่าหารางวัลจากการนำจับ และเธอผู้นี้คือใคร เธอคือใคร ใครคือเธอ มา ไปกันต่อ เอาละ เฮ้ย เฮ้ย อย่ามา โอเค ทางเหมือนล่วงได้ไงไม่รู้อะ เดินแบบว่าหลอนเหี้ยๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบ ป้าบ มา ฮึบ ช็อป ที่แปลว่าหั่นน่ะเหรอ แต่อันนี้ไม่ได้เหรอ โยกไม่ได้อะ เฮ้ยอย่าเฮ้ย อ่านแน่ไม่ได้แดก อ่า อาศัยจังหวะ เป็นความมั่ว ในมั่ว เฮ้ย ไอ้เชี่ยไม่มาแล้ว เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว ประตู ประตูเปิดช้าจัง เอ้ย โอ้ยสองตัว ตัวเดียวยังไม่พอ มึงมากันถึงสอง เร็วเข้าพี่ เร็วเข้า โอ้ยมาถึงสาม ชี้ผายแล้วทางตัน อุ้ย มีใครผมมาช่วย เอามัน เอามัน เหมือนเขาโผล่มาเพื่อปกป้องเรา โอ้ย เหมือนมีบาเรียฮะ ป้องกัน อุ้ย พื้นพัง เดี๋ยว เดี๋ยวมาช่วยเหรอ มาช่วย หรือมาแกล้งกูวะเนี่ย The first word ประมาณว่าคำแรกที่ได้เจอ ประมาณนั้น โอ้ ตกลงมา chapter ที่หนึ่ง อ๋อ นี่จบ prologue แล้วใช่ไหมฮะ นี่เข้า chapter ที่หนึ่งแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part หน้าแล้วกันครับ